ท่านผู้ชมครับอีกามันไม่กลัวหุ่นไล่กาของผมแล้ว วันนี้ผมจะมาทำหุ่นไล่กาที่น่าจะเป็นในยุคนี้จะทำแบบไหนเต็มคาราเบลหรือเปล่าไปรับชมกันเลยครับ นี่อะไรครับเสื้อ นี่อะไรครับจานนี่ขวดโอ้ยนึกว่าก๋วยสลากไม่ใช่ครับอันนี้คือหุ่นไล่กาในยุคนี้นะครับเนี่ยปงเปงปงเปงปงเปง ไล่ได้นะครับดูดิครับ เยอะแยะไปหมดเลยหุ่นไล่กา นี่เลยเขาก็ไล่ได้อยู่นะครับบางทีก็เคาะปิ๊บครับเคาะปิ๊บไล่นกขั้นสุดท้ายนะที่ผมเห็นมาครับตอนสุดท้ายที่ผมเห็นมาเขาจุดประทัดไล่นกนะครับผมว่าอันตรายนะครับจุดประทัดแล้วโยนใส่นกอ่ะปึ้มนกก็แตกนะครับผมว่าโอ้ไม่เข้าท่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำหุ่นไล่กาที่ควรจะเป็นในยุคนี้นะครับจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ วัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลด้านหลังกันก่อนนี่ครับข้อมูลด้านหลัง วี เอ็ม พี สิบสอง โวลต์ ไอ เอ็ม พี หนึ่งจุดหกหก แอมป์ วี โอ ซี สิบสี่จุดหนึ่งหก โวลต์ ไอ เอส ซี หนึ่งจุดแปดหก แอมป์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบคูณสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับข้อมูลด้านหลังสำหรับตัวต่อมาที่ผมจะใช้ก็จะเป็น Solar Charge Controller นะครับตัวนี้ผมใช้ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ Rate Current สามสิบ แอมป์แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เป็นแบตมอเตอร์ไซค์นะครับขนาด ห้า แอมป์ต่อมาก็จะเป็นแตรหอยโข่งนะครับผมใช้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับโอเคต่อมาก็จะเป็น พี ไอ อาร์ Sensor Switch นะครับการตรวจจับนะครับสามารถตรวจจับได้ถึง สิบสอง เมตรนะครับระยะนี้ครับสามารถตรวจจับได้ถึง สิบสอง เมตร องศานะครับได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาการตรวจจับนะครับสามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ ห้า วินาทีถึง สิบ นาทีนะครับมาตรฐานการป้องกันนะครับ ไอ พี สี่สิบสี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับการต่อนะครับโหลดที่ใช้นะครับไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับโหลดที่เราจะต่อนะครับก็วงจรก็มีมาให้แล้วนะครับก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มด้านหลังก็ก็ทั่วๆไปนะครับอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับอันนี้ผมบิดมาตรงรูปพระอาทิตย์สำหรับเวลานะผมตั้งแค่ประมาณ ห้า วินาทีก็พอนี่ก็เป็น sensitive การตรวจจับนะครับผมเอามาสุดเลยเราก็ตั้งประมาณนี้ได้นะครับแต่ตั้งเวลานี้แล้วแต่ใครจะตั้งมากน้อยก็แล้วแต่นะครับอุปกรณ์ของผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยสำหรับการต่อนะครับเราต้องต่อ Solar Charger Controller เข้ากับแบตเตอรี่ก่อนนะครับโดยเราจะต่อขั้วบวกเข้ายังขั้วบวกแบตเตอรี่ผมจะใช้สายสีน้ำตาลนี่นะครับขั้วลบผมจะใช้สายสีฟ้านะครับเข้ากับขั้วลบแบตเตอรี่ต่อเลยครับ โอเคเราก็จะเห็นตัวเลขแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าสำเร็จละผมกดไม่ใช้โหลดนะครับตัวนี้โหลดกำลังใช้อยู่ผมกดไว้ก่อน ยังไม่ใช้โหลดนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการต่อแผงเข้ากับ Solar Charge Controller นะครับตัวนี้เราจะเห็นเป็นขั้วบวกนะครับอันนี้เป็นขั้วลบเราจะใช้สีแดงนี้ครับเข้ากับขั้วบวกนะครับ ครับอันนี้เป็นการต่อขั้วลบนะครับก็คือสายสีดำนี้นะครับ ผมลองหงายแผงขึ้นนะครับชาร์จนะครับแผงชาร์จเข้าไปละเข้ามายังแบตเตอรี่แล้วนะครับเมื่อกี้ผมคว่ำแผงคว่ำแผงนะครับจะไม่ขึ้นตัวนี้เดี๋ยวผมลองปิดดูอีกทีนะครับปิดแผงดู นี่ครับจะไม่เห็นการชาร์จนะครับผมหงายแผงขึ้นนะครับรูปแผงชาร์จนะครับก็จะขึ้นมานะครับก็ใช้ได้ละทีนี้ครบวงจรต่อมาเป็นการต่อต่อไปยังเซ็นเซอร์สวิตช์นะครับหรือไอ้ พี ไอ อาร์ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็ต่อตามแบบนี้เลยนะครับตามแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นช่องออกของโหลดนะครับขั้วบวกขั้วลบเราใช้สายสีน้ำตาลนี้เป็นขั้วบวกนะครับ สายสีฟ้าเป็นขั้วลบนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าเซ็นเซอร์นะครับเราจะใช้สายสีน้ำตาลเข้ากับสายสีน้ำตาลนี้นะครับตรงนี้ สีน้ำตาลนะครับ ออกมาก่อนก็ได้นะครับจะได้สะดวกสำหรับสายสีฟ้าเป็นขั้วลบนะครับให้เอาเข้ากับสายสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับสีน้ำเงินเส้นนี้ แล้วก็ดูวงจรไปด้วยก็ได้นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับให้เอาไปเข้ากับตัวนี้ครับตัวนี้ผมต่อมาไว้แล้วนะครับขั้วลบของแร่นะครับเป็นขั้วลบนะครับ สำหรับสายสีน้ำตาลที่เหลือของแร่นะครับก็คือขั้วบวกเราก็เอาตามวงจรนี้เลยนะครับมาเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่เราจะไม่ต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับเราจะมาต่อเข้ากับไอ้ solar charge controller ตัวนี้นะครับก็หมายถึงเส้นที่มา เข้ากับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเราก็ต่อพ่วงตัวนี้ได้เลย โอเค เช็คสายดูอีกทีนะครับ โอเคก็แน่นแล้วนะครับทีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละทีนี้มาถึงขั้นตอนการเช็คนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับเพื่อปล่อยไปยังโหลดนะครับกระแสไฟไปยังโหลดปุ่มนี้นะครับ ดังไหมโอ้โหอันนี้ห้าวินาทีนะครับไม่เป็นไร <laughs> ผมตกใจเสียงแต่ โอเคเราปิดโหลดไว้ก่อนนะครับเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ sample sample โอเคปิดก็แสดงว่าผมต่อได้ถูกต้องแล้วนะครับวงจรอะไรก็เป็นปกติทีนี้เราไปถึงขั้นตอนการยกทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปบนเสาเพื่อทำหุ่นไล่กาแบบเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปทำเสาหุ่นไล่กากันนะครับเดี๋ยวเราไปทำเสากันเลยครับ ต่อมาผมจะมาทำเสาหุ่นไล่กากันนะครับสำหรับเสาผมจะใช้ขนาดท่อนะครับเป็นท่อนิ้วครึ่งความยาวสองเมตรนะครับโดยผมจะวัดลงมานี่ครับจากหัวเสานะครับวัดลงมาสิบสามเซนติเมตรผมจะเจาะด้วยโฮซอขนาดยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับเจาะทะลุเลยนะครับอันนี้ผมเจาะไว้แล้วนะครับเพื่อใส่นี่ครับเป็นท่อสี่หุ่นความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมไว้เป็นแขน แขนหุ่นไล่กานี่ ประมาณนี้ข้อต่อตัวนี้เป็นข้อต่อหนึ่งนิ้วครึ่งลดเป็นหกหุ่นนะครับผมจะไว้ใส่หัวเสาตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยเป็นท่อหกหุ่นความยาวสี่เซนติเมตรผมจะใส่ไว้ตรงนี้ ผมก็กระแทกเข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องตรงนี้นะครับกล่องตัวนี้ผมจะไว้เก็บ charger แล้วก็แบตเตอรี่นะครับวัดลงมาสิบสามเซนติเมตรแล้วผมก็จะติดตั้งกล่องตัวนี้ลงไปกับเสานะครับ ผมก็เจาะนำนิดนึงแล้วก็ขันสกรูนะครับ นี่แล้วก็มีที่เก็บแล้วครับเก็บแบตเตอรี่แล้วก็เก็บที่ชาร์จนะครับนี่ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เสียบไว้ก่อน <laughs> เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วครับสำหรับขาที่ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาไม่ได้แถมมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปทำขาสำหรับใส่แผงโซลาร์เซลล์กันนะครับไปทำกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ทำขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นนะครับเจ็ดเซนติเมตรสองท่อนสิบสองเซนหนึ่งท่อนสิบห้าเซนติเมตรสองท่อนด้วยกันนะครับสำหรับข้องอสองตัวนะครับข้องอเก้าสิบองศาอันนี้เป็นสามทางหนึ่งตัวท่อนที่ว่าเป็นเจ็ดเซนติเมตรนี่นะครับผมจะแบ่งเป็นสี่เซนติเมตรสามเซนติเมตรโดยผมจะใช้โบร้อนเป่าฝั่งสามเซนติเมตรนะครับเพื่อให้มันเป็นแบนเดี๋ยวผมจะได้เจาะเพื่อร้อยร้อยน็อตเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาให้เราต้องทำเอาเองผมจะเริ่มเป่าตรงนี้นะครับเป่าตรงสามเซนนะครับเราจะทำด้วยกันสองตัวนะครับตัวนี้ โอเคได้แล้วนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้เราก็กดไว้นะครับกดตรงรอยที่ผม mark ไว้นี่นะครับสามเซนติเมตรกดเลยครับกดฝั่งขวามือนี้นะครับ ยังไม่อยู่ <laughs> เอาให้ให้มันเย็นๆก่อนนะครับมันคืนตัว โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ นี่มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับทำทั้งสองตัวเลยนะครับอันนี้อันนี้แบนเดี๋ยวผมเป่าคืนนิดนึงทำตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน ผมกดน้ำหนักนี้เยอะไปเมื่อกี้นะอันนี้ไม่ต้องกดละเอาแค่มือกดก็พอนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ โอเค เนี่ยความจริงต้องออกมารูปนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการเจาะตรงนี้นะครับเพื่อร้อยน็อตนะครับอันนี้ผมขอแก้งานก่อนก็แล้วกันเป่าตรงนี้นะครับ ครับผมก็แก้งานได้ประมาณนี้นะครับให้มีลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ได้ทีนี้ผมก็วัดลงมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับทั้งสองอันเลยแล้วทำการเจาะเพื่อร้อยน็อตตัวนี้นะครับ โอเคเป็นอันเสร็จทีนี้เราก็มาประกอบเข้าเป็นรูปร่างกันนะครับอันนี้เป็นสามทางนะครับสิบห้าเซนติเมตรสองฝั่งเลย ข้องอนะครับเก้าสิบองศา ตัวนี้เอาไว้เป็นที่ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับสองตัวนี้ สำหรับสิบสองเซนติเมตรเราก็เข้าตรงนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าสำหรับตรงจุดที่เป็นข้อต่อตัวนี้นะครับเราสามารถทากาวหรือยิงสกรูก็ได้นะครับเพื่อความแข็งแรงนั่นเองเนี่ยสกรูแบบนี้ก็ได้อันนี้ผมยังไม่ได้ยิงให้ดูนะครับทากาวด้วยได้ก็ดีเพิ่มความแข็งแรงนะครับอันนี้ผมโน้มลงมาก่อนนะครับสี่หุ่นเข้ากับหกหุ่นพอดีนะครับทีนี้ นี่รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็ไปเอาวงจรที่เราต่อไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับมาไว้บน เสาหุ่นไล่กากันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันว่าหุ่นไล่กาของผมจะใช้งานได้ไหมอันดับแรกผมก็เปิดก่อนนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับ ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน นี่เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ห้าวินาทีผมต้องวิ่งไปนะครับ <laughs> ร้องใหญ่ ทีนี้ผมจะทดลองให้ดูนะครับเวลากาบินมานะครับหรือนกอะไรเงี้ยเซ็นเซอร์จะทำงานไหมอันนี้เป็นกาก็แล้วกันนะครับไม่มีกาช่วงนี้ <laughs> แรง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  เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันค้างอะ ค้าง สงสัยเราอยู่แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปปิดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าป่าไล่ผม เกิดอะไรขึ้น ขอเช็คเซ็นเซอร์ก่อนนะครับอืมเซ็นเซอร์ก็ไม่เป็นไรสงสัยเราอยู่ในรัศมีครับเอาใหม่ก็แล้วกัน ครับเดี๋ยวผมขอปรับ sensitive ก่อนนะครับ ครับผมขอปรับ sensitive ก่อนนะครับเอาลงประมาณนิดหนึ่งก็แล้วกันโอเคอันนี้ยังไม่ใส่ดีกว่ากดเลยนะครับกดเปิดเลย <laughs> ไม่ดับ ไม่ปิด <laughs> เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมขอเช็คระบบดูอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่เซ็นเซอร์ไม่ตัดนะครับแต่นี่จะร้องตลอดเลยครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเซ็นเซอร์ผมมีปัญหาหรือว่าแตรนี้กินกระแสไฟเยอะหรือเปล่าผมก็เลยเปลี่ยนทั้งคู่เลยครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวใหม่พอดีผมซื้อมาสองตัวเปลี่ยนไปแล้วสำหรับแตรนะครับผมใช้เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับแบบธรรมดาธรรมดาเลยเอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาทดลองใช้กันลองดูนะครับว่าจะรอดไหมสำหรับหุ่นไล่กา <laughs> ดูนะครับผมป้อนไฟเข้าไปเลย ห้าวินาทีนะครับที่ผมตั้งไว้ ห้าวินาทีก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับทีนี้การตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับถ้าเราโยกนี่ครับเซ็นเซอร์ผมตั้งไว้นะครับเนี่ย ขยับนิดนึงไปละลองละ แสดงว่าใช้ได้อยู่สมมติว่าเป็นอีกาบินมาไวๆ <laughs> นี่พับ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 มาแล้ว ร้องซิ <laughs> นี่ <laughs> นี่ ห้านาที ห้าวินาทีโทษที <laughs> ผมพูดผิดไปใช่ป่ะห้าวินาทีนะครับโทษทีผมตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นว่ามันร้องดังนั่นแหละเอาใหม่นะ กาเอ๋ยกาบินมาไวๆ อ่าเดี๋ยวก็ร้อง ฟืบฟืบ เฮ้ แจ๋วอ่ะ <laughs> ไปอีกแล้วมั้ง <laughs> ไปอีกแล้ว แสดงว่าโปรเจกต์นี้ล้มเหลวนะครับก็ถือว่าเป็นการทดลองกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปปิดก่อนหนวกหูนะมากเลย ครับผมนึกออกแล้วครับว่าทำไมมันถึงร้องไม่หยุดนี่ครับ มันตรวจจับพวกนี่ครับต้นหญ้านี่ครับทีแรกผมบิดสุดใช่ไหมครับเซนซิทีฟอะทีนี้ผมไปลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปลองใช้ดูว่าจะดีไหมนะครับเวลาอย่างเงี้ยมันก็ตรวจจับไงครับมันไวเกินเอาเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะดีไหม ครับเวลาผมยังตั้งเหมือนเดิมนะครับห้าวินาที หยุดแล้วใช่ไหมครับครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งครั้งละทีนี้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ ครั้งสองนะครับ นานขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> เพี้ยนละเพี้ยนแล้ว อ่ะเอาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ครั้งสี่ครั้งที่สาม ประมาณเท่ากับครั้งที่สองก็ถือว่าโอเคอยู่ต่อไปครั้งที่ สี่หรือเปล่า <laughs> ลืมเสียงแตม กวนประสาทครั้งที่สามนะครับ ก็หยุดนะครับหยุดอยู่แต่นานขึ้นนะครับอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะเซ็นเซอร์อ่ะจะไปเป็นครั้งที่สี่นะ เนี่ยครั้งที่สี่ละ ก็หยุดอยู่ครับหยุดอยู่แต่ว่าอาจจะเลยห้าวินาทีนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งการใช้งานที่ยังไม่ได้ใช้นะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับอีกหนึ่งการใช้งานก็คือใช้สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับนี่เขาจะมีช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี นี่ครับตัวนี้นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ นี่ นี่เลยครับนี่เห็นไหม <laughs> ไม่ธรรมดาหุ่นไล่กา <laughs> ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับไม่ต้องกลัวแบตโทรศัพท์จะหมดนะครับไปนาไปไร่ไปสวนนี่ครับมีหุ่นไล่กาตัวนี้สบายไปเลย ครับทีนี้เราก็มาสรุปกันเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับไม่ว่าไล่นกหรือไล่กาผมว่าไล่ได้นะครับที่สำคัญชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย <laughs> แม่บ้านไม่ต้องห่วงว่าแบตพ่อบ้านจะหมดนะครับเสียบชาร์จได้เลย <laughs> ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับผมว่าเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับหุ่นไล่กาตัวนี้เซ็นเซอร์อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็เปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้แหละก็เอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ